สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ในเล่มสัตว์โลกน่ารักของเรานะคะ วิชาระบายสี ภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วภาพช้าง เจ้าช้างน้อย แต่ตัวไม่น้อยเลยในหนังสือภาพระบายสีวันนี้เป็นภาพช้าง ซึ่งเป็นภาพใหญ่นะคะ เด็กๆก็จะต้องบ่นว่าปวดว่าเมื่อยมือแน่นอนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่อยๆระบายไปหนูมีเวลาอยู่ที่บ้านระบายไปนะคะ Elephant ช้างนะคะ เป็นสัตว์ที่เด็กๆชอบอีกตัวหนึ่งนะคะ และเราก็คุ้นเคยกันดี ทีนี้มาดูสีที่คุณครูจะใช้นะคะ หนูเลือกสีที่ตัวเองชอบ คุณครูใช้เลือกใช้สีฟ้า บลูสีฟ้า เพราะว่า มองว่าเจ้าช้างตัวนี้เป็นช้างก้านกล้วยนะคะ ช้างก้านกล้วยก็จะเป็นสีฟ้า ช้างชบาแก้วก็จะเป็นสีชมพูใช่ไหมคะ นะคะ และในส่วนของ ส่วนของเท้า เท้าช้างทั้งสี่ขา ทั้งสี่ ทั้งสี่ ข้าง อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะระบายด้วยสีดำนะคะ งาช้างก็ระบายด้วยสีครีมหรือสีไข่นะคะ ลูก ลูกตาไม่ต้องระบายนะคะ ในตัวช้างที่คุณครูจะระบายเป็นสีฟ้า ก็ต้องระบายเป็นสีฟ้าทั้งตัวนะคะ จะเป็นสีสายรุ้งได้ไหมคะ ไม่สวยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาลงมือทำกันเลยเนาะ เด็กๆเลือกสีที่ชอบเลย แล้วก็มาระบายพร้อมๆกัน นะคะ คุณครูระบายจากทางท้ายตัวมันก่อน นะคะ ลากขึ้นลากลงนะคะ อย่าอยู่กับที่ เพราะว่าภาพนี้เป็นภาพใหญ่มีพื้นที่ระบาย พอสมควรเลย มันจะทำให้หนูเมื่อย นะคะ ลากขึ้นลากลง โอเค ถ้าระบายแบบนี้ไปพร้อมๆกัน กว่าจะเสร็จก็น่าจะ ใช้เวลาพอสมควรนะคะ คุณครูจึงระบายเป็นตัวอย่างไว้ให้เด็กๆดูว่าให้ระบายแบบไหนนะคะ อ่า เสกช้างมาแล้ว คุณครูระบายตัวช้างก้านกล้วยด้วยสีฟ้านะคะ ระบายที่เท้า ทั้งสี่ข้างด้วยสีดำ และระบายที่ งาช้างด้วยสีครีมหรือสีไข่นะคะ เด็กๆลองทำดูนะคะ แล้วก็โชว์ผลงานมาให้คุณครูดูด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ